สวัสดีครับแบงค์จาก FPVthai นะครับ วันนี้จะขอมารีวิวเจ้าตัว Pavo30 นะครับ จาก Betafpv นะ เป็นโดรนสไตล์ Cinewhoop นะครับ ตัวใหม่ของ Betafpv นะ ตัวนี้มีทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะครับ เดี๋ยวมาไล่สเปคกันเลยดีกว่านะครับ ออกแบบมาเนี่ยตัวเท่ากับเจ้าพวก Bumblebee หรือ Protect เลยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเบากว่านะ ขนาดลำเนี่ยอยู่ที่100กับ18มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวลำเนี่ยเดี๋ยวชั่งให้ดูเลยดีกว่าว่าหนักเท่าไหร่นะครับ มาดูกันเลย โอเค ตัวนี้ไม่รวมแบตนะครับ อยู่ที่ 181 กรัม ก็ถือว่าสำหรับตัวมันก็ไม่ได้หนักมากครับ ตัวนี้เป็นตัวดิจิตอลมาพร้อมกับ TBS Crossfire นะครับใช้ Caddx Nebula นะครับ Nano มอเตอร์เนี่ยเป็นขนาดหัวก่อนนะ ขนาด 1506 นะครับ 3,000 kV 1506 3,000 kV ตัวดีไซน์เฟรมนะครับ เป็นดีไซน์ pusher นะครับ ก็คือใบพัดกับหัวนะฮะ เฟรมกับหัว คือดันขึ้นออกแบบให้มาแบกกล้อง SMO 4K เจ้าตัวนี้นะครับ ของ Betafpv แล้วก็บอร์ดเนี่ย เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น F722 AOI 35 แอมป์เขาบอกว่ารับได้ถึง 6S นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ 6S ถ้าจะระเบิด 4S เนี่ยกำลังดีนะครับ คือตัวนี้ออกแบบมาเพื่อ 4S ช่องต่างๆในการเสียบนะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดดูใต้ลำเนี่ย ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเสียบตัว Air Unit ได้พอดีเป๊ะนะครับ โดยที่ไม่ต้องแกะออก แล้วเขาก็จะให้ตัว connector ตัว L มาเพื่อต่อ USB ตรงนี้นะฮะสำหรับ Flight Controller นะโอเค ทีนี้ตัวนี้ใส่ Crossfire มาแล้วเขาก็ออกแบบมาช่องพอดีเป๊ะเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับกดปุ่ม Crossfire เลยนะอยู่ข้างหลังตรงนี้ ซึ่งเยี่ยมมากๆนะครับ เสาเป็นเสาOmni Channel Omni Directional นะครับ ตัว L นะครับเพราะตัวนี้ใช้ Caddx Vista ไม่ใช่ Caddx Nebula แบตที่แนะนำนะครับ เป็นแบต Betafpv 750 มิลลิแอมนะครับ แบบนี้ หรือว่า 850 มิลลิแอม 4S นะ พอแบกลงไปก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เวลาบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 นาที เขาบอกว่าตัว Analog เนี่ยบินได้ถึง 6 นาทีเลย แต่ว่าผมคิดว่า มันก็เวอร์ไปนะครับ แบตอาจจะพังได้ ผมว่าประมาณ 4 นาทีถึง 5 นาทีเนี่ยกำลังดีแล้ว เฟรมเป็น ส่วนตัวนะครับ ชอบตัวเฟรมนะครับพอออกแบบมาใหม่แล้วค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะทนขนาดไหน แต่ว่า พลาสติกของ Betafpv ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับในบรรดา ยี่ห้อทั้งหมดที่มีนะครับ แล้วก็ มอเตอร์เนี่ยตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างสวยทีเดียว ถ้าถามผมนะครับ สวยมาก มีปลั๊กสำหรับเสียบ SMO 4K ให้ด้วยนะครับปลั๊กนี้เวลาเราใส่กล้องแล้วก็เสียบปุ๊บ แล้วก็จะรันไฟออกจากตรงนี้ได้เลย นะ แล้วก็สามารถที่จะ control กล้องได้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Pavo30 นะครับ จาก Betafpv ถ้าใครยังไม่มีสาย Cinewhoop ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปพาไปดูคลิปบินกันดีกว่า โอเค ขอบคุณนะครับ